วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Sakura School Simulator ไม่ได้มาเล่นหรอกจะมาบอกนะคะว่าเกม Sakura School Simulator อัปเดตแล้ว โอเคค่ะเราก็เข้ามา เดี๋ยวเราจะมาบอกในเรื่องทรงผมก่อนเลยนะ มันมาอัปเดตทรงผมนี้นะ ทรงผมนี้ ทรงผมนี้ เดี๋ยวเราไปเอาหมวกออกแป๊บ นี่อันนี้ นี่จะเป็นทรงผมอันนี้นะคะทุกคน นี่ทรงผมอันนี้ นี้นะ ปัดข้างแบบนี้ แล้วก็มัดโบข้างบนนะแบบนี้เลย โอเค แล้วก็มีอันนึง แล้วก็มีอันนี้นะคะ นี่ นี้นะ แบบเอาเหน็บไว้ข้างหูแบบผมสั้นนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะหมุนตัวให้ดู นี่ค่ะ โอเค เรามาอยู่ในเรื่องชุดกันเลยนะคะ ชุดนะคะก็จะมี 3-4 ชุดนะคะ ชุดที่หนึ่งก็จะเป็นชุดนี้นะคะ ชุดเอาอันนี้ขึ้น ชุดที่สองก็จะเป็นชุดอันนี้ค่ะ แล้วก็ชุดที่สาม แล้วก็ชุดที่สี่ โอเค แล้วก็จะมาบอกแค่นี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มาเล่น เราจะมาบอกนะคะว่ามันอัปเดตแล้ว ใครที่อยากได้แบบนี้นะคะ ไปหาเอา โอเค บ๊ายบาย